สวัสดีครับเพื่อนๆและอาจารย์ที่ดูคลิปนี้นะครับผมเด็กชายณรงค์ชัยเกตนวมนะครับอยู่เรียนสวนกุหลาบม.312 นะครับเลขที่51นำเสนอคุณครูโกศินทร์นะครับผมอันนี้นะครับคือโจทย์ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับการหาสังเคราะห์นะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการหาสังเคราะห์นะครับผมก็คือเหมือนกับตั้งหารธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับไม่มีอะไรยากเท่าไหร่ ก็ไปเลยนะครับตั้งหาร นำสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าทุกตัวนะครับมาวางเรียงกันนะครับ นะครับผม และนะครับในวิธีการหาสังเคราะห์เนี่ยครับให้ดูพจน์สุดท้ายนะครับพจน์หลังสุด ซึ่งตัวที่หารตัวนี้ลงนะครับมี1 ลบ 1 2นะครับลบ2แล้วก็4นะครับแล้วก็ลบ4ซึ่งในกรณีข้อนี้นะครับทั้ง4ทั้งหมดเนี่ยเลยครับไม่สามารถมีตัวไหนแทนลงตัวได้เลยนะครับ คือวิธีการนะครับ ดูสัมประสิทธิ์ตัวอื่นๆนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างผมจะเริ่มจากตัวแรกนะครับผมตัวนี้ ก็คือ3คูณ4นะครับผม3กับ4ใช่ไหมครับโดยในตัวอย่างเนี่ยครับวิธีการง่ายๆก็คือนำตัวหลังนะครับส่วนด้วยตัวหน้าหรือตัวหน้าส่วนด้วยตัวหลังนะครับเพื่อลองหาตัวที่ใช้ได้ดูนะครับในส่วนนี้นะครับผมจะขอลองใช้ลบ1ส่วน4นะครับผม ก็ในขั้นตอนแรกนะครับก็ดึง12ลงมาเลย12นะครับผมลบ1ส่วน4ก็กลายเป็น3นะครับผม กลายเป็น3และตรงนี้ก็กลายเป็น20นะครับผมคูณกันอีกก็กลายเป็นลบ5นะครับผม กลายเป็น32บวกกันหมดนะครับกลายเป็น32หลังจากนั้นนะครับก็คูณกันอีกก็กลายเป็นลบ8นะครับผม ก็กลายเป็น16นะครับผม แล้วก็คูณกันอีกครับกลายเป็นลบ4ซึ่งประหลัดกันเหลือ0นะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถหารตัวนี้ได้ลงตัวนะครับ ก็ต่อไปก็หารสังเคราะห์ต่อเลยครับ ก็ทำแบบเดิมครับมาดูสัมประสิทธิ์ตัวหลังครับ ซึ่งเป็น16ก็มี1ลบ1 2ลบ2แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในเช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี่ ไม่มีเลขไหนหาลงเลยก็มาพิจารณาตัวหน้า ตัวหน้า เลขเดิม ก็คือ3คูณ4ก็คือ3คูณ3คูณ3คูณ4นะครับผม3คูณ4ซึ่ง4เนี่ยก็มี2กับ2ใช่ไหมครับ ส่วนตัวหลังก็มี2กับ3ผมก็เลยในกรณีนี้นะครับ ก็เลยลองใช้เป็นลบ2ส่วน3นะครับ ก็ดึงลงมาเลยเป็น12ก็คูณกันก็กลายเป็นลบ8ลบ8ก็เหลือเป็น10กลายเป็น12นะครับ โอเคก็กลายเป็น12นะครับ ก็กลายเป็น4กลายเป็นลบ8นะครับลบ8ก็กลายเป็น24
เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นลบ2ส่วน3นะครับก็คูณด้วย24ก็กลายเป็นลบ16นะครับซึ่งเหลือ0ก็แสดงว่าเป็นตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะจับมันมาเรียงกันเป็นพจน์นะครับโดยการ เอามันออกมาตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผมเอามาเรียงเป็นพหุนาม EDG 2นะครับก็กลายเป็น x กำลัง2บวก 12x บวกด้วย24นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น x ลบ x บวก10 x บวกขอโทษครับ x บวก1ส่วน4นะครับจะเท่ากับ0แล้วก็ x บวก2ส่วน3นะครับจะเท่ากับ0ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เป็น4นะครับคูณด้วย 3x กำลัง2บวก 3x บวก6นะครับ แล้วก็จับตัวนี้ก็เท่ากับ0นะครับก็วิธีการหาตัวประกอบนะครับก็นำทั้ง3ตัวนะครับมาคูณกันครับก็ดังนั้นนะครับก็จะกลายเป็น x บวก1ส่วน4นะครับคูณด้วย x บวก2ส่วน3นะครับ แล้วคูณด้วย4แล้วคูณด้วย 3x กำลัง2บวก 3x บวก6นะครับ ซึ่งตัวประกอบชุดนี้ แยกตัวประกอบไม่ได้นะครับ แยกตัวประกอบไม่ได้ ก็เลย ก็เพื่อให้ความสวยงามนะครับมี4อยู่ตรงนี้ก็เลยเอา4มาคูณตัวนี้ก็เลยจะกลายเป็น 4x บวก1คูณด้วย x บวก2ส่วน3คูณด้วย 3x กำลัง2บวก 3x บวก6นะครับ และนี่ก็คือคำตอบของ ชุดนี้ โอเคครับ และนี่ก็คือคำตอบของ สมการวิธีการแยกตัวประกอบพหุนามในครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็สามารถมีอะไร ตกแต่งมีอะไรที่ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด อธิบายไม่เข้าใจหรืออย่างไรก็ตามอาจารย์มาบอกผมได้นะครับขอบคุณมากครับ